สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุก คน ขณะนี้อยู่กับช่องสายลุยสายเลาะ OFFICIAL เหมือนเดิมเหมือนเคย ขณะนี้เป็นเวลาหกโมงเจ็ดนาที หกโมงเจ็ดนาที ทำไมถึงยังมืดอยู่ครับผมวันนี้อากาศ ขมุกขมัว เป็นไงบ้างครับผม พื้นที่ที่ ทุกๆท่านอยู่จังหวัดที่ทุกๆท่านที่รับชมอยู่ เป็นยังไงบ้างครับหนาวหรือยัง กรุงเทพก็มีเย็นๆมาแล้วครับผม เย็นๆหนาวๆ วันนี้ก็ไปรับอาจารย์หมอตีห้าครึ่งครับจากดอนเมืองมาส่งรามาเหมือนเดิมครับผม นี่ ออกช่องเก่า ช่องเดิม ออกวิภาวดีครับผม พี่น้องก็จะพอเดารู้นะครับว่าจะ ไปที่ไหนครับผม <laughs> เออคนเราตื่นมาเช้ามาก็ต้อง ออกทำงานหาเงินครับผม ออกทำงานหาเงิน ก่อนหาเงินก็ต้อง ให้ท้อง สบายก่อนครับผมคือ หาอะไรใส่กระเพาะก่อนครับผม หนาวมากๆ ในรถนะ <laughs> เปิดแอร์ก็เลยหนาว วันนี้หกโมงแปลกๆครับหกโมงหกโมงเช้าปกติมันจะสว่างแล้วนะครับผม มันจะโปร่งเลยครับอันนี้ยัง มืด ครึ้มอยู่เลยครับ อาจจะเป็นด้วย อากาศ ฟ้าปิดมั้งครับผม ตอนนี้อยู่ถนนวิภาวดีครับผมวิภาวดีขาออก การจราจรก็ ไหลล่องคล่องตัวครับผม วิภาวดีขาออกจากใต้ด่วนดินแดงมุ่งหน้าสี่มุมเมือง ผ่านห้าแยกลาดพร้าววัดเสมียนหลักสี่ สนามบินดอนเมืองสี่มุมเมือง สี่มุมเมือง ใครที่รับชมคลิปอยู่อยู่จังหวัดไหน หนาวแล้วหรือยังคอมเมนต์มาได้นะครับผม แต่กรุงเทพก็ อากาศนี่ครับ สามสิบองศา ก็เย็นๆนิดๆครับผม เดี๋ยวพอ สักเจ็ดโมงแปดโมงก็ แดดออก ร้อนเหมือนเดิม วันนี้ท้องฟ้า ครึ้มนะครับผม ก้อนเมฆ หนาแน่นเป็นบางจุด นี่ นี่เลย วันนี้วันที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับ ยี่สิบหกพฤศจิกา เหลืออีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนแล้วครับผม แล้วก็เข้าเดือนสุดท้ายแห่งปี คือเดือนธันวาคมครับ ใครที่สนใจจะเดินทางออกต่างจังหวัดนะครับผมช่วงวันหยุด เทศกาลปีใหม่นะครับผม พี่น้องชาวแรงงานนะครับผมสนใจจะเดินทางออกต่างจังหวัด อีกหนึ่งทางเลือกนะครับผม ฝากไว้ด้วยครับผมแท็กซี่สายลุยตอบโจทย์ทุกการเดินทางครับผม บริการออกต่างจังหวัดนะครับผม ราคาคิดตามระยะทางนะครับผมมิตรภาพครับผมรับรองว่าถูกใจทุกท่านอย่างแน่นอน โทรมาได้เลยครับ ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ สาม แปด แปด ศูนย์ ครับผม รับรอง ปลอดภัยส่งตรงถึงที่หมายอย่างปลอดภัยอย่างแน่นอนครับผม ตึกราบ้านช่องเห็นไหมครับในกรุงเทพ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับผม ครับ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วขอให้ทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ให้ ผมด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผม เดี๋ยวต้องขอทำการขับรถก่อนนะครับผม สวัสดีครับ